อ่านว่าไหตี้โหล <laughs> ไม่รู้ค่ะว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า
หั่วกัว ไหตี้โหลหั่วกัว
อ๋อ
หั่วกัวคือ
หม้อไฟ
หม้อไฟค่ะ
หัวแปลว่าไฟนะคะ
อืม
มีเครื่องปรุงอาหารแบบนั้น
อ๋อ
เมืองไทยก็มีค่ะ เมืองไทยก็มีค่ะ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เปิดใหม่ๆคิวหกชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
ไม่มี เราก็เลยมากินกันที่ต้นตำรับ
คนไทยเรียกว่าร้านสี่เก้า
อยู่ข้างในแล้วเหรอ อยู่ข้างในแล้วโต๊ะแปดสิบ
อ้าว
อ้าวโอเคค่ะโอเคโอเคโอเค
你好，给咱来个
请小桌一百五十八号顾客
三三二四号，
到门迎服务台准备就餐。请小桌
还没有到，
一百五十八号顾客
我的朋友
到门迎服务台准备就餐。
在里面多少号？八十几？
จ้ะ
八十几号桌？
八十上
八十。
八十啊。
等一下，我让让别人带咱们进去。
อ่ะฮะ
有人过来吗？
ให้รอก่อนใช่ไหม
稍等一下，马上就会来接你了，先别带进来。
里面有桌。
进来就看见了，应该。
你好，你
稍等一下，有菜点哈。
八十，
八十。
我看一下，看一下。三二，华姐，要不我带着进去吧？你好，跟我走吧，跟我走。你好，
อ่า
你好，嗨，Welcome to 海底捞。你好，
อ่า Welcome to High Star
跟他走，跟他走，你好，跟他走。Hello。
行了，一会儿走吧，有啥事明天说，明天把这羊卖了。
欢迎光临，你好，欢迎光临。
欢迎光临。欢迎光临。
啊，no yes, please, please sit down。
พูดกับใครก็ไม่รู้เรื่องหรอก
怎么了？
我们不懂
不懂，我我也不太懂 English。来，please 啊。
เนี่ยเนี่ยเหรอ
有
今天是我的生日
不说什么？啊耶，我我帮您拿好吗？解释一下，哎呀妈，那个
ที่เขาอ๋อ
就头套对吗？
啊，O OK
哦，一次性一次性头哦，一次性网帽，一次性网帽，
OK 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 啊，帅哥。
要个
อ่า
พี่เป็นคนสั่งน้ำซุปเองนะ เอาหม่าล่าอันนึงแล้วเอาจืดอันนึง
อ่ะ
อ่าโอเคนะ แล้วตอนเนี้ย
要来太少。
พี่จิ้มไปแล้วว่าเนื้อเนื้อวัวหนึ่งจาน
啊，这边我吃我你会英文吗？我我我我会一点，OK，算了。
ราก รากบัว แล้วก็เห็ดหอมแค่นั้น แล้วนอกนั้น
อาบิน
เออแบบเห็นราคาแล้วแบบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
เห็นราคาแล้วแบบเออก็เอาว่า
啊，please，呃，please，
ผมเลย
哎，yeah yeah yeah。
นะ
ไอ้หนูสี่เก้า
那个我在八十号桌协协助一下那个大爷，帮我协助一下票，协助一下
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
อ่าไหตี้เหลาเห็นเขาว่าแบบอร่อยมาก
票。
มีชื่อเสียงมาก
好的好的啊，谢谢你。
มีชื่อเสียงมากในย่านนี้ จัดว่าจัดว่าดี
呃，咱们是有什么活动吗？活动
หัวตรง
？Yes。
ไม่รู้เรื่อง
啊。
วอปุตรง
เอาไอ้นั่นดิเอาหนัง
เออไอ้นี่ดิมานี่นี่นี่
啊。哦，OK OK，哎呀，
เออ
嘎嘎嘎的，嘎嘎的，Very good，Very good。
อันนี้แตกตื่นกันทั้งร้านอ่ะ
你有什么活动吗？
ลืมลืมเปลี่ยนภาษาแป๊บนึงแป๊บนึง
有什么活动吗
มีกิจกรรมอะไรบ้าง
อะไรสักอย่างนะ
ไม่มี
？OK OK OK OK
อืม
OK OK。
อันนี้เนาะ
อ่าเนื้อหมูมีแค่หมูสามชั้น แล้วนอกนั้นคือวัวกับแพะ
จัดเก่งจัดเก่ง
จูโร
จูโรโน
羊肉
หยางกับเนื้อ
อ๋ออย่าง
，yes yes。
กับแพะเท่านั้นบอกเลย
呃，
我要猪肉
呃，猪肉好吗？啊，好的好的，我帮您点啊。
อันนี้จริงๆแล้วนะคะร้านเนี้ยหนึ่ง
牛肉可以吗？
牛肉
หนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งคนนะคะ
牛肉可以啊，这个
แต่ตอนนี้โต๊ะเราค่ะ มีสามคนค่ะ
，this is very delicious。
呃，他
Is this
เมื่อกี้หนั กกว่านี้อีก
is is very delicious。呃，可以 OK 不？
อันไหน
哎，OK OK。
อ่าอันไหน อันนี้เหรอ หยาง
牛
อืม
นิ้ว
，yes。
นิ้วสั่งแล้ว นิ้ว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 
啊，yes yes 牛。
นิ้ววอ
牛可以了嘛？
เออ นิ้วเคยยีน่ะ
OK OK。
อืม
OK，来下单。
ก็สั่งไปแล้ว นิ้วอ่ะ ดูดูสรุปซิดูสรุปดูตัวสรุปด้วย นะ
OK OK，牛，耶耶耶耶耶。哎，this this is 牛。
อ่ะอยากได้ยัง
ยังยังยัง
OK，点吗？
เขายังไม่ให้กินไง
เขาน่าจะมีแต่ปลากับ
于姐，于姐，于姐，
ขวดนี่เรียกว่าอะไรนะ
咱家有有猪肉吗？
ขวดเรียกว่าอะไร
ไม่有了，我刚才看了。
เปยเออขวดอะไรวะ
他他他只能吃牛肉和猪肉，
ขวด
เออผิง
不能吃羊肉。
ผิงอีผิง
เออเอออีผิงอีผิง
那就点牛肉吧。
好了好了。
เดี๋ยวจะกินอะไร
เอาผักไหม
ใจเย็นดูราคาก่อนจะบอกไว้เกินเลย
กินได้
เอาแต่หมูหมูใช่ไหม
ถูกด้วย
อันนี้ค่ะคอเขาเรียกว่าอะไรวะ ชิงชัว
มันไม่มี มันไม่มีเนื้อหมู
健姐，健姐，他们现在没有什么活动，没有什么活动，可能就是过来吃饭的，这边但是也注意一下吧，他们在一直在录像，一直在录像。
ว่า เออได้
มันหนีหาวมาก็หนีหาวลั่นร้านเลย
帮着我说，帮着我说，
เอาวัวจานหนึ่งอย่างจานหนึ่งก็พอแล้ว นี่จริงๆนะ
อย่างก็เอาด้วยเหรอ
没有没有，目前没有啊，
เอาไม่รู้ดิถ้าจะกินก็กินดิ
就是这四个，就四个啊，还有什么我在演这样演
เพราะว่าเราอยากกินไม่ใช่เหรออย่างอ่ะ
大壮哥在接待。
อ๋อทำไมเขาไม่ต้องเอา
ใครจะกินอย่าง
ไม่รู้ก็กิ่งก็ชอบกินใช่เหรอ
ไอ้ ไม่ ไม่ไม่อยากขนาดนั้น อันนี้หมิวใช่ไหม
吃不了羊肉，只能吃牛肉和。
แต่หนิวสั่งไปแล้วนะ
หิวสั่งไปแล้วเอาอย่างมา
ถ้าจะกินหมูมีหมูสามชั้น
อืม
ต้องเอาอย่างมา
ดีมาก
อันไหนอ่ะอันไหนนะอันไหนนะหมู
ล่างๆเลยล่างๆเลยมันจะอยู่อันเดียวเดียวๆเลย หมูสามชั้น เพราะว่าที่กองจุ่มนั่นน่ะหนิวและหยางทั้งหมด นี่ระวังข้างหลังนะ
哎，你好，打扰一下，咱们这边的啤酒
อ๋อ
เสียเสีย
到了，
อาหารเรามาแล้ว
需要帮您开一下吗？
กี่แก้ว
ไม่รู้เดี๋ยวเอาเอาพี่ก่อนแก้วเดียวพอเอาไหน
อ่าอันนั้นแหละก่อน
อ่า
อะไรครับทูอาหาร <laughs> อย่านิ่งสิครับ
เครื่องเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง
ก็คือ
ก็ไม่ชื่อบอกอยู่ภาษาอังกฤษ
นี่ถ้วยอยู่นี่ เออ
อ๋อ ไม่มีใครมาแนะนำเลยเหรอ
ไม่มีเขาพามาอย่างเดียว แต่ตอนนี้
แล้วก็ตัก จิ้มจิ้มจ้วงจ้วง
แต่ตอนนี้คือ หาอันนี้เจอแล้วค่ะ หาช้อนเจอแล้ว
ข้างล่างก็มีถ้วย
อืม อันนี้นะคะ เหมือนข้าวเหนียวเปียกบ้านเรา <laughs> ข้าวเหนียวเปียกถั่วลิสงค่ะ นี่ไงซอสถั่ว
ใช่ ซอสถั่ว น่าจะโอเคสุดอะ
อันนี้ก็เป็นถั่วนะ เป็นเป็นพีนัทนะคะ อันนี้งาขาวก่อน อืม
เอาเอาไหนคะ นี่อันนี้มีชื่ออยู่ leek leek คือต้นหอมใหญ่ๆ leek ต้นหอมใหญ่ๆที่เราเรียกกันว่าต้นหอมญี่ปุ่นเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า leek เราลองอันนี้แล้วกันนะ ไม่รู้จะลองอะไรก็อันนี้แหละค่ะ Peanut sesame sauce ค่ะ อย่าเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวกินไม่ได้
นี่อะไรผักชี
ผักชี
ชื่อเจิม
หอม
哦，那个怎么调调料是吧？哦，那个您能吃辣的吗？
喜欢辣。
喜欢吃辣的是吧？很辣啊。那就这个这个是辣椒油，可以放这个，这是辣椒油，可以哎。
ตอนนี้
可以吗？
ตอนนี้คนที่พูดภาษาจีนได้มากที่สุดกำลังสื่อสารค่ะ
嗯，是这个吗？
เราเอาช้อน
芝麻酱，芝麻酱。啊。再放是吧？放了吗？嗯，这个葱花香菜要吗？这这是葱花，可以。这是香菜，香菜。别的，牛牛肉粒可以吗？不要。这个呢？这是韭菜花，
一点
一点是吧？可以吗？
嗯。
这这上面全都是酱，这是豆花酱。嗯，不要。那个，这个是辣的。嗯，对，是辣的，来一点。可以吗？那个豆腐乳要吗？豆腐乳。
一点
来一点。
โอเค
差不多了，啊，差不多了。
โอเค นี่นะคะได้น้ำจิ้มมาแล้วนะคะ
มีอะไรบ้าง
เราจะไปกิน เขาบอกว่าสูตรเนี้ยเผ็ด
อ๋อจำได้ไหมเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย
领导们在这儿。
เขามีอันนั้นด้วยอ่ะที่กิมจิแบบเอาไหมเดี๋ยวเอาให้
อืม
อืม
我要
อ๋อเราได้ช้อนแล้วนะคะ
เจ็ดเจ็ด
There.
อืม
เพราะว่านี่จะ
อ้าว
นี่จะจุ่มแล้วนะคะ
รีวิวนะครับ
ขอชิมหน่อยนะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นน้ำซุปใส วันนี้เรามากินที่เทียนจินเลยนะคะเนี่ย อืมอันนี้หอมแบบหอมเห็ด
Uh, excuse me. Uh, do you need to taste our soup?
เอา
And I will prepare for your something.
อืม
Mm. Please wait, wait a moment.
โอเค thank you
อ๋อ เขาบอกยังกินไม่ได้
เขาเหมือนว่าถามว่าเราอยากเขาจะช่วยเตรียมอะไรสักอย่างเออ
ถ้าถ้าเกิดเออ ถ้าถ้าเกิดจะกินใช่ไหม
อืม
อันนี้หม่าล่านะคะ
เริ่มจากเผ็ดเลยค่ะ อร่อยค่ะ
หม่าล่าของจริง เผ็ด
เอาไปให้คนที่บ้านอิจฉา
ของจริงค่ะ ต้องแบบนี้ค่ะ
Please taste.
Thank you.
Um, and wait a moment.
เขาบอกให้รอให้เย็นก่อนสักหน่อยครับอย่าเพิ่ง
อืม等一下แกล้งแม่งทั้งร้าน
กินไม่เป็นก็อยากจะกินเห็นไหมต้องมาสาธิตให้ดู
แกล้งแม่งทั้งร้าน อันนี้มันเป็นนะคือคนจีนเขาไม่กินน้ำแบบเราพี่เขากินอันนี้เป็นน้ำล้าง
น้ำซุป
เออเขาไม่ได้กินมานั่งกินน้ำเปล่าแบบเราเนี่ยเจอเลยวะถามว่าเอาน้ำอะไรไหมเอาแม่งทุกอย่าง
You come from Thailand?
เย้
Yes ไท 国人
Oh, oh, I know, I know, I know.
ใช่นะ
Uh, สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Oh, thank you. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Oh,
ตุ้ย
oh.
เรียนมาได้คำเลยชัดอย่างเดียว
ใส่ต้มไปนะ
เป็นไงเนื้อตอนนี้
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินอันนี้
รีวิวหน่อยสิ
อันนี้มันเป็นเนื้อวัวแต่หยกไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนไหนของวัวมันนะดิ
เขากินแบบนี้นี่เองมันถึงอร่อย
อืม
ยอดเลยค่ะ
เป็นมันคือใบอะไรคะ
อันนี้ก็มีต้นหอมกับผักชี
Hello. Give the give the
Present for you.
Welcome to 海底捞，please.
จัดมาจัดมาจัดมา
好吃的，那 give 没事没事没事，好吃的，嘎嘎买。
四个
เด็กงก
OK OK
อะไรนะวันเกิดดิมุกหน่อย นี่นะยังไม่รู้
สั่งไม่ได้เยอะเลยนะ
ใช้มุกอาจารย์มาหน่อยที่บอกจริงเทียนแล้วนะ
กินเทียม
วันนี้ไปต่อกระเป๋าก็ยังไม่ได้ใช้มุกสำคัญเลยนะ
ไม่กล้าใช้
แต่ก็จะใช้มุกวันเกิด
ว่าเนื้อเราเอามาต้มแบบเนี้ยอร่อยมาก
ต้องชิมเดี๋ยวเรามาชิมเนื้อกันนะคะ
นั้นเป็นหยางโร่ค่ะหยางโร่คือเนื้ออะไรนะคะ
เนื้อแพะเหรอ
เนื้อแพะเนื้อแพะ
อันนี้เราจะกินเนื้อแกะนะคะ จุ่มอันนี้ดีกว่านะ
อุ้ย
หาย
นิ่มมาก
อืม
หาย เนื้อละลายหายไปก็น้ำจิ้มมาแล้ว
เราจะกินเนื้อให้อร่อยนะคะ เราจะไม่จุ่มนานนะคะ เดี๋ยวนะ
Here here please please give you
อ่า
六个
Kill me 吧。啊，闹啥了？
我ชื่อไทยกดเลยนะ
จะไปเหมาเข้ามาหมดเลยนะไปปล่อยเสน่ห์
จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะกินที่ไทยเพื่อให้รู้ก่อนว่าเขามีกระบวนการเช่นไร อันนี้เราเปิดประเดิมที่นี่
ไทยก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้อะน่าจะแบบคล้ายๆแต่ไม่น่าจะทั้งหมดแบบเนี้ย
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะแค่อันนี้ก็โอเคแล้ว
The zinc man or the or fat one? Okay, this one or this one? Okay, one. 一边一半。
Wait, okay.
งั้นอันเราจะไม่ได้น้ำแข็งเลย
Oh, I'm, I'm sorry, I'm sorry. I forgot it. Uh,
คนไม่ให้ไม่ให้มัน
the big the bigger one or
สมองเอาเล็ก
this bigger one.
อันเนี้ย
Bigger one yes yes and ปิ้งควาย
Okay, okay.
ปิ้งชุย
ปิ้งชุย
ไม่เราเรียกปิ้งควาย
Wait a moment, please.
低头，我们心中有天地。